ครับพี่น้องปลาขึ้นมาแล้ว งามอยู่ครับ ทอมงามอยู่ครับ มีแต่ตัวรุ่นนี้ครับตัวใหญ่บ่พอเลย ติดหางบ่ ได้กินบ่ล่ะ ขาดไปซ้ำบ่เนี่ย ขาดบ่จะขาดนะ อุ้ย เนี่ยขาดไปแล้ว เนี่ยขาดไปแล้วขาดไปอีหลี ครับพี่น้องปลาตัวแรกเขาก็มาแล้วครับบ่ได้กดท้ายครับมันไก่โพด ยิงหลอดแอนปลาน้ำนี่ไป ถือเสยครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวซ้ำตัวมันหลุดไปแล้ว ครับ เพิ่งดึงมาเสร็จมั้ย ครับ เลือด ครับ ยิงหลบยังล่ะไม่ๆจังสิ พี่น้องยิงหลบยัง ยิงก็ยิงตัว พี่น้องปลาขึ้นมาแล้ว งามอยู่ครับ ทอมงามอยู่ครับ แต้มสองแล้วมัน ตัวน้อยพี่น้อง มันนี่คือร้อยตัวน้อยเลย โดนบ่ ปลายคือสูงแลนอยู่เมื่อกี้ โดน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 ครับพี่น้อง โดนอยู่ตัวใหญ่ ปลาไม่ตัวน้อยๆมัน มีแต่ตัวรุ่นนี้ครับตัวใหญ่บ่พอเลย ติดหางบ่ ได้กินบ่ล่ะ ขาดไปซ้ำบ่เนี่ย ขาดบ่จะขาดนะ อุ้ย เนี่ยขาดไปแล้วขาดไปอีหลี ลูกดอกตีด ยิงปลาบาดแรกมื้อนี้ครับ หลุดไปแล้วครับพี่น้อง นั่งรอตั้งโดนนึง ตัวใหญ่บ่ขึ้นครับ มีแต่รุ่น 3-4 นิ้วนี่แหละ ครับพี่น้องปลาตัวแรกเขาก็มาแล้วครับบ่ได้กดท้ายครับมันไก่โพด พุ่นนะครับอยู่ข้างก้อนหินพุ่น ผมเห็นมัน ดินน้ำยิบยิบยิบอยู่ผมก็นึกว่า ยิงบ่ถึกเลยบ่เปิดกล้องครับ ยิงอยู่ไกลพุ่นครับ ยิงหลอดแอนปลาน้ำนี่ไป ถือเสยครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวซ้ำตัวมันหลุดไปแล้ว ครับ เพิ่งดึงมาเสร็จมั้ย ครับ เลือด ครับ คือนึกว่าสิบ่ถือผมเลยบ่เปิดกล้องครับ ใหญ่มาไฟแต่วีครับพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยครับมื้อนี้ มาแต่มื้อนี้หรอครับมื้อใดครับมีแต่ปลาน้อยขึ้น เดี๋ยวบ่น้อยผมก็สิยิงละมื้อนี้ ขอแค่ว่ามันงามๆงามๆเลยจักหน่อย มันมีตัวใหญ่ได้บ่ปลา ซุมมันลอยนี่ เบิ่งนี่จักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวค่ำแล้วล่ะจักโมงแล้วบุตอนนี้ ยิงแล้วเปียงล่ะใหม่ๆจังซี่ พี่น้องยิงแล้วเปียง ยิงก็ยิงตัว บ่ถือมันสิเหลือเลย สิอยู่ได้เลยบ่ถืออะ จ่อๆจังซี่ ตกซะเนาะผ่าน บ่ถือมันสิอยู่ได้เลยจ่อๆจังซี่ มาก็ยิงมื้อนี้ ค่ำแล้วเด้ เข้าป่าแล้ว แล่นเข้าป่าคักแท้ เอาเว้ยออกมา โอ้เพิ่นสองตัวยังกันอยู่พุ่น เอ้ยเนาะพุ่น เอานั่นโหดแท้ล่ะ มันก็บ่น้อยเด้ล่ะพี่น้อง ใส่นี่ก็งามอยู่เด้ล่ะพอเก็บอยู่เด้ ครับ พอเก็บอยู่ส่ำนี้ เอาส่ำนี้ก็ยิงบัดนี้ มันก็บ่น้อยดอกส่ำนี้ ตามเบิ่งต่อครับตัวที่สองมาแล้ว ยิงดะยิงสะยิงซ้ายไปรถพุ่น ถือบ่ โดนบ่ คือบ่ฮอดคือส่งสิตกต่ำแท้หน่อยคักแท้ ถือบ่ โดนบ่ โดนไหม บ่โดน ไกลๆพุ่นครับพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะครับเพื่อถึก โอ้บ่ถึงตกต่ำ ขนาดยกแต่หลังเป็นคืบ ยกแต่หลังเป็นคืบบ่ถึง เอ้าเฮ้ยร้อยอีกกี่ ท่านได้ไปใส่แล้วล่ะ อันนี้ตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง ร้อยอยู่แถวๆนี้ บ่ขึ้นไหมล่ะ ก็แต่ขึ้นมานั่งยางบ่ทันได้ขึ้น บัดขึ้นยางเสร็จบ่เห็นแล้ว กำลังว่าสิกลับครับพี่น้องพ่อปานนี้ใหญ่ร้อยอยู่ ผมก็เลยมาดักเบิ่งอยู่นี่ มายืนเบิ่งอยู่ซื่อเลย ปลานิลตัวบักใหญ่ไหม เสียดายได้ยิง แต่ผมยางมาทั้งหลังรถครับ มันอยู่ไกลอยู่ นั่งถ่าตั้งบักโดนแล้วนี่ ค่ำจนผมสิกลับแล้วบ่ขึ้นมาอยู่ มีโตขึ้นมาอยู่ ฟอตัวใหญ่บ่ทันได้ยิงจักตัว วาสนาพรานปลาน้อย บ่ได้กินตัวใหญ่นำเขา ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็เตรียมของสิกลับบ้านแล้วครับค่ำแล้ว ตะเว็นตกภูแล้ว ออกมาค่ำครับมื้อนี้ออกมาบ่ายโมง 20ถ้าจำบ่ผิดนะ ก็มื้อละ2ตัวครับปลา บ่ได้หลายดอก ปลามันหายาก แทนที่หนาวๆจังซี่ปลานิลสิลอยดีบ่แม่นครับบ่ลอยเลย บ่ลอยให้เลย ปลานิลใหญ่แทนที่สิลอยบ่ลอยครับ ก็เลยหาตัวยิงยาก แต่ก็ยังบ่เหี่ยวครับทุกมื้อมื้อละสอง มื้อละสองแต้มสองแต้มส่ำนี้ นี่ครับผลงาน จั่งใดสิอิ่มพี่น้อง อยากได้ก็มาเอาเด้อ ครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กด ถูกใจคลิปให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากไว้นำจากช่องแหน่ พรานPL ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับมันบ่มีปลาครับ หายิงยากอีหลี ปลาตัวใหญ่ก็บ่มี มีก็ส่ำนี้ล่ะส่ำที่เห็นนี่ล่ะ มื้อใดก็มื้อละสองตัวน้อยๆน้อยๆนี่ เอาไปน็อกไว้ขั้วโลกเหนือแล้วก็หลายๆมื้อจั่งมาเฮ็ดกิน ออกมารวมเฮ็ดกิน <laughs> จั่งสิพอกินเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับ